นี่ นี่นี่นี่เร็วเผือกมาเต็มเลย โอ้ อย่ามาใกล้เรามากไปเดี๋ยวมันกระเด็นน้ำใส่ น้ำมันกระเด็นใส่พูดผิด
เดี๋ยวมันกระเด็นน้ำ ไอ้พวกนั้นแดกแดกอะไรกันวะ กูว่าไม่ทันแล้ว แม่งโยนตรงตอเนี่ยมันกินจากตอเนี่ย
นิสัย
แล้วก็มีกี่ตัวเลยสวายเผือกดูดูปลาแรดตัวนั้นดิมันแรดปะ โยนมาดูมันกินของมันดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ
ดูมันแรดปะล่ะ
ต้น
ก็โยนไปนู่นมันกินอยู่นี่ไง ไม่เป็นไร ตัวเล็กหน่อยแล้วดูดูมันแรดปะล่ะเอาขึ้นไปบอกปุ๊บ
โยนไปให้มันแลดไกลๆได้ไหม มันแลดไกลกล้องแล้วกัน
มันกินมาปุ๊บ ทำไมตัวเผือกมันเยอะจัง เพิ่งเคยเห็นนะสวายเผือก